มาครับ joker ครับ มันชื่อเกมว่า Golden Dragon มาครับเกมนี้เนี่ย เห็นเขาบอกว่ากำนันเหรอทุกคนวันนี้แปะมาไม่นานเพราะแปะเมาน้ำท่อม ทำไมรู้ เฮ้ยคุณนายคุณฮายาทำไมรู้ว่าผมเมาน้ำท่อม <laughs> มันออกอาการเหรอมันออกอาการเหรอมันเก็บทรงไม่อยู่ใช่ไหม <laughs> โอเคครับผมขอเล่น bet 100แล้วกันไปครับเล่น bet 100ได้แหละ bet สูงสุดของผมคือ bet ละ100 บาทนะครับ auto turbo ไปเลยครับผม bet 100นะสตาร์ทไปเลยครับวันนี้อยู่ไม่นานนะครับวันนี้อยู่ไม่นานนะ scatter เข้ามาให้แปะหน่อยเพื่อน สามไม้ว่าวไปรัวๆ ค่ายซัมซุงกาแล็กซี่ใช่ไหมครับแปะใช่ครับผมค่ายซัมซุงกาแล็กซี่ อันนั้นแหละที่มันมีซีซี่นั่นแหละ joker ครับใช่ครับ เดินออกไปเปิดประตูแล้วจากไปรอตอนค่ำๆโอเคซอยยิกๆเลยครับซอยอะไรครับหวัง ทันไหมทันนะครับคุณแจ็คทันนะครับ ค้างว่ะหน่วงเลยอ่ะ มันคือค้างแท้ มันคือค้างแท้ ตาย joker ค้างว่ะทุกคน นี่แหละที่ผมไม่ชอบเล่น joker เพราะมันค้างมันหน่วงเวลาเนี้ยเวลา 3-4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนี่ยมันชอบค้างชอบหน่วงเนาะ นะให้โอกาสมันอีกสักนิดนึงแล้วกัน มามังกรบินเอ้ย มังกรบินมา 1,000 มาอีก10 ปีเกมมี 5,000 6,000 แน่ผมบอกเลยมี 5-6,000 แน่ครับผมเกมนี้หนักครับเกมนี้หนักครับผม ไม่ทำให้แปะผิดหวังเลยครับกดลุยไปเลยครับเต็มระบบไปดิ 2,600 แล้ว มา 3,400 เต็มกราฟอีกไหมเข้าถ้วยทองมา 4,400 โอ้โห 5,000 6,000 มาแน่ถึงหมื่นปะวะ เหลืออีก4 free game สุดท้ายครับผมเกมนี้แม่งแตกดีแตกหนักจริงว่ะ เล่นกี่ทีกี่ทีก็เข้านะครับ โรมากครับแปะโอ้ สวยครับได้มา6680ครับ 6,680 บาทครับ โอเค เฮ้ยชื่นใจหน่อยชื่นใจหน่อย โอเคแตกแล้วเราก็ออกนะครับแตกแล้วเราก็หนีนะครับเราไม่อยู่ให้มันดูดคลืนนะครับออกเลยนะครับแตกแล้วเราผมก็ออกเลยนะ มาครับไปโรม่านิดนึงนะครับมีคนขอโรม่าเข้ามานิดนึงนะครับโรม่าก็โรม่าครับคุณวีละศักดิ์ขอเข้ามานะครับ เล่น bet 150นะครับโรม่า เกมเมื่อกี้มันเป็นเกมนอกกระแสนะครับ ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับไม่ค่อยมีคนรู้นะครับว่าเกมตะเกียมันแตกดีแต่ผมเล่นทีไรแม่งปั๊มไปปั๊มเงินนั้นไปปั๊มเงินที่เกมนั้นทุกทีเลยนะ อ่ะครับ start auto turbo ไปเลยครับโรม่าครับ มาดูซิเกมโรม่าต้องรู้นี่มันเข้าฟันสิงโตอย่างเดียวเลยไม่งั้นก็เข้า big win เข้าไอ้ทหาร5แถวอย่างเงี้ย แตกแล้วแยกทางใช่ครับแตกแล้วแยกทางนะครับถ้าเกิดไม่แตกแล้วแยกทางเดี๋ยวเขาท้องมามันสิยากนะครับมันสิยากนะถ้าเกิดเขาท้องเข้ามานะครับ มาไม่ได้เจอ10 free game มานานแล้วอยากเจอสัก10 free game หน่อย โรเอ้ยได้4 free game มาแล้ว combo ที่5แตะค้าพี่โค้ดโดนสวิตเล่นแล้วหัวร้อนเลยใช่ใช่ใช่ ได้ยินว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะครับโค้ชสล็อตเหรอ <laughs> โค้ชสล็อตเป็นอย่างนี้แหละเวลาได้ก็ได้หนักนะครับเวลาเสียเขาก็เสียหนักนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ไม่แปลกใจครับผมเมื่อวานนี้น้องเขาได้เป็นแสน200,000เลยนะ เวลาเขาบวกเขาก็บวกหนักนะครับผมบอกให้ มงกุฎมาช่องแรกหน่อยเพื่อน ใครยังไม่กดติดตามช่องน้องโค้ดฝากกดติดตามด้วยนะโอเคครับได้มาอีก 1,300 บาทครับ หมุนไปต่อเลย โรมาฟันสิงโตมา 1,600 เป็น big win combo ที่2เป็นดาบอีกครับ combo ที่3ไม่เข้า combo เป็น big win มา 2,200 เฮ้ยโจ๊กเกอร์มาว่ะโจ๊กเกอร์เข้าแจกแตกแล้วเข้ากลุ่มหน่อยโอเคครับเดี๋ยวมีแอดมินคอยกดรับเข้ากลุ่มเองครับผมเดี๋ยวมีแอดมินคอยกดรับเข้ากลุ่มนะครับเข้าเกมโจ๊กเกอร์มาด้วยทุนประมาณสัก 4,000 นะครับเข้าโจ๊กเกอร์มาด้วยทุน 4,000 นะตอนนี้มี 12,000 แล้วโจ๊กเกอร์มาว่ะ โดน bet fix เลยครับดูดไปเยอะเลยเมื่อกี้มาครับโล่มาเต็มกราฟครับ950ต่อด้วยแจกันแถวกลาง เอ้ย combo ที่4แปะขอจีหนึ่ง เอาไปกิโลหนึ่งเลยไปขอที่ผู้กำกับเมืองขอนแก่นนะไปเอาได้ที่ผู้กำกับเมืองขอนแก่นนะ <laughs> ผมไปฝากไว้ที่นั่นนั่นแหละไปฝากไว้ที่สน.เมืองขอนแก่นเด้อ เอามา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 เอามีอยู่ 3G นี่ตอนนี้มีอยู่ 3G ดีดชิบหาย ขอนแก่นเมื่อวานแม่งมีโจรปล้นธนาคารไอ้ปล้นร้านทองด้วยเว้ยโอ้ย ขอสัก 15,000 แล้วก็จะออกนะครับไม่งั้นก็ขอฟันสิงโตสักครั้งหนึ่งแล้วก็จะออกนะครับ คุณไพวันขอผมจีหนึ่งเหรอไม่มีว่ะ มีแต่หีหนึ่งเอาไหมจีหนึ่งไม่มีมีแต่หีหนึ่ง มาก็เข้ามาอีก750 big win รัวๆเลย big win รัวๆเลย ผมไม่ได้เห็นลูกโลกมันหมุนมานานแล้วไอ้ลูกโลกข้างบนเนี่ยไม่หมุนมานานแล้วนะมันยังหมุนอยู่หรือเปล่าเนี่ยมันยังทำงานอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยมึงทำงานหน่อยดิ <laughs> มึงเลิกทำงานแล้วใช่ไหมไอ้ลูกโลกเนี่ย
Owe me the reason why my feet don't do alone. Love used to get me high. Lately I'm way down low. You owe me the reason.
ถ้าเหลือต่ำกว่า 12,000 ผมออกเลยนะเกมโลมาเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวจะออกแล้วพอละ แม่งไม่เข้าแล้วแหละ แตกแล้วเราก็แยกทางครับได้เงินแล้วเราปั๊มเงินเสร็จแล้วเราก็ออกครับ ออกไปเกม PG ดีกว่า 12017 ไปครับ PG นะครับมีเพื่อนๆขอเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ PG <laughs> มาเจอกันหน่อยมา PG ซื้อฟรีเกมเลย เกมอะไรดีวะมีคนขอเกมแปะนอนเด้าเกมไดโนเสาร์
I'm the only one who shows
PG ใช่ไหม
I'm so tired of it all, and I think it's time I know
บาหลี
if you're here with me or if I'm all alone.
มาครับแปะนอนเด้าก็ได้มาส้มเหรอสาวถ้ำโอ้สาวถ้ำเหรอ
Way down low, you owe me the reason why
ถ้าทางโค้ชจะหัวร้อนจริงนะครับ
love used to get me high.
<laughs> โค้ชโดนหนักกว่าวันนี้ โอเคครับกดเริ่มไปเลยครับ เดี๋ยวจะไปส่องมันอยู่เดี๋ยวจะไปส่องมันอยู่ <laughs> สาวถ้ำเกลือเหรอ อ่ะเรามาหมุนดีกว่ามา ข้างบนขอ16นะครับผมข้างล่างก็เป็น16นะครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวผมจะไปส่องช่องโค้ชสล็อตแล้ว <laughs> ได้ยินว่ามาแรง <laughs> มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดานะครับ14แล้วขอ16ครับผม จอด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  มาจอง2ได้ครับเกมมาจอง2ได้ครับ มาส้มเหรอเฮ้ยจอดเฮ้ยเสียวเฮ้ย แปะเปลี่ยนช่องเหรอ ใช่ครับผมเปลี่ยนช่องนะครับเปลี่ยนชื่อช่องว่าเป็นช่องหมับเข้าให้นะครับเพราะว่าใช้ชื่อช่องอาแปะนักปั่นทีไรโดนแบนทุกทีเลยครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อช่องหมับเข้าให้นะครับ บน3ล่าง2ตลาดน้ำแมวโอเคครับได้ เปลี่ยนมาได้สัก3 4 5 วันแล้ว เลข10มาช่อง2เอาเข้าตัวคิวมาเลข10มาช่อง2มาเพื่อน โอเคครับมาต่อเลยนะครับต่อเลย แจกกี่ทุ่มครับแจกตอนแจกครับผมแจกตอนแจกครับวันนี้มาไม่นานนะครับโอ้โหซองอ่างเปาช่องแรกไม่เข้าไหนวะ ปามาปามา คิวครับผมเลข10มาช่องหนึ่งมาสวยลายวายมาเลข10เปลี่ยนเป็นลายวายเต็มระบบไปเลยไหมอุ้ยเสียดายเข้าแค่ตัวเค มันไม่แจกว่ะ <laughs> เหลืออีก5หมุนสุดท้ายครับเหลืออีก5หมุนสุดท้าย เข้าซองอ่างเปาบวกตัวเจครับผมเป็นตัวคิวต่อคอมโบนี้ กรอบซองไม่แตกเลย วันนี้แจกเครดิตฟรีนะโอเคใช่ครับ สวัสดีครับผมคุณพานุวัฒน์สวัสดีครับ แปะแจกวงล้อนี้วันนี้วงล้อเหรอวงล้อไม่ได้ทำอ่ะวงล้อต้องมีแอดมินคอยช่วยอีกคนนึงอ่ะ ต้องมี2คนนะครับวงล้อทำคนเดียวทำไม่ได้นะ ครั้งสุดท้ายแล้วครับทำได้ไหมมันทำได้เลยแต่มันค่อนข้างยุ่งยากนะครับถ้าเกิดทำคนเดียว เกือบ 4,000 นะครับซื้อไม้นี้มา 1,500 นะครับ ได้มา 3,900 บาทครับสวยงามครับผมสวยงามครับ ทุกคนการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะ แต่ใครมีใจก็ตามมาได้นะครับปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับระบบ Samsung Galaxy Auto นะครับ